สวัสดีครับผมหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยครับผมวิถีชนคนเฝ้าสวน นะครับ ก็ วันนี้เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับ ยางก็ไม่ได้ตัด หน้าเปียก ก็เลยนอนตื่นสายหน่อยนะครับวันนี้ มีเพื่อนๆจากนครศรีธรรมราชนะครับ คุณครูแก้วเดลินิวชุมเกื้อนะครับบอกว่าที่บ้านมีว่านพญาจงอาง หรือเปล่านะครับ ผมก็จะบอกว่ามีนะครับ ผมนี่นะครับ พญาจงอางนี่ผม เพิ่งจะเอาลงดินเมื่อวานนะครับ ได้มาจาก ในสวนยางนะครับ ของตัวเองนี่แหละครับ <laughs> ก็เลย ผมเปิดดูใน YouTube นะครับ ก็ มันก็มีสรรพคุณ นะครับ แก้อสรพิษบ้างอะไรบ้างนะครับ เป็นว่านมงคลด้วยนะครับ นี่ ลักษณะของเขานะลักษณะใบ บางที่นะครับเขาก็เรียกว่า ว่าน แก้วหน้าม้านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นที่สุราษฎร์เนี่ยนะครับ ที่เขาสก เขาจะเรียกว่า ใบหน้าวัวนะครับ เพราะว่าลักษณะใบของมันเนี่ยนะครับ เหมือนคล้ายๆกับวัวนะครับ หน้ามัน เป็นหน้าวัว นะครับ ดูลักษณะต้นมาต้นนี้สวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยมีอยู่4ก้านนะครับ ดูต้น ลายสวยงามมากเลยนะครับ นี่ผมไม่มีกระถางนะก็เลยเอา กระมังหรือว่าโคมเก่าๆนะครับ มาปลูก เอามาตั้งไว้นะครับ รากมันก็สมบูรณ์แล้วนะครับ เมื่อวานผมก็เลยมาฝังไว้ พอดีมีคุณครูถามมาก็เลย จัดให้เลยครับผมนี่ พญาจงอางนะครับ ปลูกไว้ก็แก้ อสรพิษนะครับ พวกตะขาบบ้างอะไรงูเงี้ยวเขี้ยวขอ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ บอกว่าป้องกันงูด้วยนะครับ ป้องกันสัตว์เลื้อยคลาน เข้าบ้านนะครับ แต่ว่านี่ผมปลูกไว้ในสวนนะครับ วันก่อนน้องเขาก็เอามาให้เหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้ปลูก นะครับ เอาตั้งไว้ก่อน เมื่อคืนฝนมาผมก็หวังเวิร์ดนะครับคำว่าหวังเวิร์ดก็คือ เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วง สถานที่ในคลองเนี่ยน้ำกำลังมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าน้ำ มาเยอะขนาดไหน <laughs> นะครับ น้ำป่าด้วยนะครับ น้ำป่า ผมก็ต้องไปขนพวก อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในคลองขึ้นมาเพราะว่าน้ำกำลัง จะถึงพอดีนะครับเนี่ยนะครับ นี่ก็คือลักษณะ ของพญาจงอางนะครับ ว่านพญาจงอาง หรือว่า ว่านแก้วหน้าม้านะครับ หรือว่าว่าน หน้าวัวนะครับ ของศกเราที่เขาเรียกกันนะครับ ผมนี่นะครับนี่ใบ เห็นไหมครับ ต้นนี้สมบูรณ์มากนะครับ สมบูรณ์มาก ให้ดูลายของมันครับ ดูลาย นี่นะครับผมขอบคุณนะครับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์นะครับ ก็มีผู้ติดตามเพิ่มเติม นะครับ เป็นวิถีเรื่องราว การใช้ชีวิตแบบสวนๆนะครับ เมื่อวานผมก็ นำไม้ด่างนะครับ ในสวนที่มียังไม่หมดนะครับนี่เอามา ปลูกไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ขยายพันธุ์ เจ้าสามหาวนี่ตามตลอดนะครับ นี่ครับไม้ด่างที่ผมมีนะครับนี่ พันธุ์ได้มาจากพี่หลวงหัดนะครับพี่ชาย คนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในคลองครับว่าน้ำมาขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็คงต้อง เลื่อนนะครับแล้วก็ลูกนั่งอะไรต่างๆ ที่เอาไปไว้ในคลองนะครับมานี่นะครับ ลักษณะดอกของพญาจงอางนะครับนี่นะครับ นี่ดอกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ น้องเขาเอามาให้วันนั้นนะครับ เขาจะชอบขึ้นอยู่ ตามที่ดิบชื้นนะครับ ที่เขาสกของเราก็เป็นป่าดิบชื้นนะครับเขาก็ขึ้นแถว ที่ชื้นๆนะครับ ริมบางริมคลองอะไรต่างๆนะครับนี่ นะครับใบ นี่ผมยังไม่ได้ปลูกนะครับ เดี๋ยวต้องหากระถางอะไรปลูก เดี๋ยวบางทีก็อาจจะเอาไปรวมกันกับต้น เมื่อสักครู่นะครับผม ก็หามาปลูกก็ดีเหมือนกันนะครับ ที่นี่ไม่ต้องซื้อครับผมเดินในป่ายางก็พบแล้ว เดี๋ยวไปดูน้ำในคลองดีกว่านะครับเดี๋ยวผมก็ต้องเอาลูกนั่งขึ้นมาแล้วนะครับน้ำเริ่ม มา ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการติดตามช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์นะครับ เมื่อวานก็ไปดูกระชายมา มีน้องๆก็บอกว่าใบสวยมากนะครับผมก็งงเหมือนกันนะครับ กระชายที่ คลิปต่างๆใน YouTube เขาจะเป็นสีเหมือนกระชายบ้านนะครับ แต่ว่าที่บ้านผมเนี่ยมันเป็นกระชายสีออกม่วงๆนะครับนี่ผมจัดไว้นะครับ น้ำเริ่มจะมาแล้วนะครับ ก็คงต้องย้ายอุปกรณ์ก่อนนะครับ ที่มาอัดคลิปมาอัดอะไรนะครับนี่ น้ำเริ่มมานะครับ เดี๋ยวก็ต้องเก็บ นะครับ เห็นไหมครับกาตั้งอยู่ เมื่อวานได้จันผามาจากสวนตาเล็กนะครับก็มาตั้งไว้เผื่อบางทีจะได้อัดคลิปอัดอะไรนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ขึ้นฝั่งก่อนครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์ด้วยนะครับผม นี่เห็นไหมครับ น้ำป่าน้ำป่าน้ำป่า เดี๋ยวผ้าขาวม้าเปียกหมดเลยนะครับ โอเคนะครับผมแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ